สวัสดีครับผมหมูภาษานะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่จะติดตั้งตรงรุ่นกับรถ ISUZU นะครับตัวนี้ เป็น ISUZU นะครับรุ่น Super Platinum นะครับหรือว่า Platinum หรือว่า Gold Series นะครับซึ่งเป็น หน้าต่างหน้ากากเดิมๆก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องแอร์นะครับแบบกลมนะครับตัวนี้ นะครับคุณลูกค้าก็เลือกนะครับที่จะติดจอนะครับ Android ของแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับ RAM 2 ROM 16 CPU 4 Core นะครับ Android เวอร์ชัน10 นะครับของนี้ของแบรนด์ Alpha นะครับ หน้ากากนะครับตัวนี้เราก็ติดหน้ากากเป็นชุดหน้ากากตรงรุ่นนะครับนี่นะครับหน้ากากตรงรุ่นนะครับสีสวยนะครับแล้วก็ support นะครับช่องลมแอร์นะครับไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็เราก็ย้ายนาฬิกานะครับลงมาไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ที่ใส่ของนะครับย้ายมาไว้ฝั่งขวานะครับ แล้วก็มีช่อง support นะครับปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ที่จุดบุหรี่ที่ใส่เหรียญนะครับครบเลยนะครับตัวนี้เขาก็เป็นหน้ากากชิ้นใหม่นะครับที่เราจะทำการติดตั้งลงไปกับรถ ISUZU นะครับ D-Max ปี 2007 นะครับจนถึงปี 2011 นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการถอดการรื้อแล้วก็การประกอบนะครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ